มึงเหยียบทักษิณคนเดียวเหยียบยิ่งลักษณ์คนเดียวเนี่ยมันไม่ใช่นะเว้ย มันมีคนที่รักทักษิณมันมีคนที่รักยิ่งลักษณ์ มึงเท่ากับมึงเหยียบหัวใจของเขา แล้วมึงก็กล่าวหาเขาสารพัดทั้งๆที่สมัยก่อนเนี่ยมึงอยู่กับเขา ฮะ มึงหาแดกกับเขา บ้านช่องใหญ่โตของมึงที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ลำพูน ไม่ว่าจะอยู่ที่โคราช มึงเอาเงินที่ไหนมาซื้อ มึงว่าเขาโกงมึงรู้ไหมตัวของมึงเองเนี่ยโคตรเลยไอสัตว์หาแต่เงิน มึงหรือเปล่า ที่คิดหาเงินทอนตลอดเวลา กูอยู่กับมึงมากูรู้ดีไอ้เหี้ย มึงคือลูกพี่กู กูเรียกมึงลูกพี่ทุกคำ แต่คนอย่างมึงทำตัวไม่เหมือนลูกพี่คนไอ้สัตว์ มึงมาด่าเขามาว่าเขาทักษิณ ไอ้เหี้ยมึงต้องคิดสิว่าคนที่รักทักษิณเท่าไหร่ กูไม่คิดว่ามึงจะเลวขนาดนี้นะ มึงคิดว่าประยุทธ์จะอยู่ค้ำฟ้าเหรอ ใช่ เวรกรรมอ่ะมันไม่ต้องตามกันชาติไหนมันเอาชาตินี้ เอาชาตินี้ แล้วไม่ใช่ชาตินี้อย่างเดียวนะกูว่าอีกประมาณปีนี้ปีหน้าไม่เกินเนี่ยแหละเวรกรรมมันจะต้องตามปีนี้ปีหน้านี่แหละมึงคอยเชื่อกู ไอ้ห่า มึงยังเป็นคนอยู่หรือเปล่าไอ้สัตว์ คนเราอ่ะไม่มีความดีมันก็ต้องมีความชอบกันบ้าง นี่ไม่เหลือเหี้ยอะไรเลยไอ้สัตว์หมาเนี่ยนะมึงไปดูหมา มันยังรู้จักคนที่ให้ข้าวมัน มึงนี่ทำตัวเนี่ยเหี้ยชาวบ้านชาวช่องเนี่ยเขาสาปแช่งมึงใน บางคนที่เขาเกลียดทักษิณเนี่ยบางคนที่เขาไม่ชอบยิ่งลักษณ์เนี่ย เขาเห็นพฤติกรรมมึงเนี่ยนะ เขาหันกลับมาแม่งรักทักษิณกลับมารักยิ่งลักษณ์หมดเลยนะมึงรู้หรือเปล่า เพราะความเลวของมึง ใครแพลมมามึงโผล่มามึงมึงโต้เขาหมดเลย มึงโต้เขาหมดเลยไอ้เหี้ยมึงมึงข้อมูลของมึงเนี่ยมึงคิดว่ามึง มึงถูกหมดเลยอ่ะไม่ฟังเขาเลย มึงไม่ฟังเขาเลย มึงเก่งมากนายโบ มึงสร้างความแค้นให้กับคนเนี่ยไม่ใช่น้อย มึงสร้างความแค้นให้กับคนเขาทั่วบ้านทั่วเมือง กูอยากจะฝากมึงนะไอ้โบ มึงเคยพูดไว้ว่า ก่อนที่มึงจะเข้าไปอยู่กับประยุทธ์เนี่ยมึงจะบอกว่ามึงจะทำทุกอย่างให้ประยุทธ์รักมึงให้ได้ ไอสัตว์วันนี้มึงทำได้จริงๆกูเชื่อมึงว่ามึงเก่ง มึงสามารถเลียแม่งไอ ทุเรียนเป็นแตงโมได้ไอสัตว์ คนอย่างมึงมันไม่ได้ขี้เล็บเขาหรอกไอ้สัตว์เอ้ยมึงจะให้เขามานั่งโต้มึงไอ้เหี้ยมึงไม่มีราคาไอ้เหี้ย มึงไม่วงเล็บไว้เลย นะมึงทำหน้าที่เนี่ย เขาก็รู้ว่ามึงทำหน้าที่ทำไปเถอะ เพราะมึงอยู่กับเขามึงก็ต้องทำแบบนี้แต่นี่มึงแม่งไม่เหลือเหี้ยอะไรเลย อย่างที่เขาพูดอะ โจรมาปล้นขอแค่นาฬิกาขอขอแหวน แต่คนอย่างมึงแม่งถอดกระทั่งกางเกงในให้โจรไอ้สัตว์ มึงจำไว้นะว่ามึงไม่ได้ทำร้ายทำลายยิ่งลักษณ์กับทักษิณนะ มึงทำร้ายหัวจิตหัวใจคนที่เขารักทักษิณและยิ่งลักษณ์ด้วย มึงว่าเขาผิดแต่กูว่าเขาไม่ผิดอ่ะ มึงจะให้กูเชื่อมึงยังไงไอ้โบ้ กูก็เห็นอยู่รัฐบาลชุดนี้ที่พวกมึงบริหารกันอยู่ประชาชนอดอยากปากแห้งประเทศชาติถอยหลังลงคลอง ฮะ มึงดูดิบ้านเมืองเนี่ย ไหนมึงคุยเหลือเกินโอ้ยต่างชาติชื่นชม หืม ชื่นชมกันนักกันหนาว่าโอ้ดีที่สุดนายกคนนี้ของมึงเนี่ย ดูแลไอ้โควิดเนี่ยดีมาก แล้วนี่รอบที่สามแล้วมึงดูแลยังไงวะ เออมึงดูแลยังไง กูเนี่ยนะไม่อยากจะโต้มึงนะกูให้เกียรติมึงในฐานะมึงเคยเป็นลูกพี่กูนะ แต่ลูกพี่หัวควยวันนี้บอกตามตรงนะ มึงคนใช้ไม่ได้โบ มึงเกินไปกูบอกให้ว่ามึงเป็นคนที่เกินไป มึงจำกูไว้ว่าเวรกรรมมันปีนี้แหละ มันไม่ใช่ชาตินี้หรอก เอาปีนี้เว้ย